ณตอนนี้ฉันก็ยังได้ลอยเคว้งคว้างอยู่บนอวกาศต่อไป เมื่อไหร่ฉันจะได้กลับโลกเนี่ย
เป็นเช้าวันหนึ่งอันแสนสดใสสำหรับฉันนะวันนี้ สงสัยฉันต้องบอกลาโลก
โอ้ยกว่าจะได้กลับมายังโลกใช้เวลาตั้ง1 ปีนะ โอ้นั่นมันวันเอกนี่นะโอ้ลงไป jump scare กูดูดีกว่า นี่วันเอก
โอ้ยเสียงอะไรน่ารำคาญโอ้ย
นายต่อยฉันด้วยนะนายเห็นฉัน
เฮ้ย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 มันของจริงนะบอกไปแล้ว
อ้าวหนีกันอย่างนี้เลยเหรอเลยตามไปดีกว่า นี่วันนี้ทำไมถึงหนีกันอย่างนั้นนะโอ้ยไม่ตอบเลยอะไรนะ
นี่เจสันคนที่จะสู้กับนายอะไม่ใช่ฉันแน่นอนฉันแค่เรียกนายมาที่นี่เฉยๆ
ว่ามึงตอบ
คนที่จะสู้อยู่แถวๆนี้แหละ
สู้อะไรอีกเนี่ย เพิ่งมายังโลกได้แค่แป๊บเดียวทำไมกูได้สู้อีกแล้วเนี่ยวะ
ตอนเนี้ยเขาน่าจะมาแล้วแหละนะ งั้นฉันไปก่อนนะเจสัน
อ้าววันเอกทำไมยังไม่ตอบคำถามอ่ะไอ้ดื้อๆแบบนี้เลย
สวัสดีครับคุณเจสันใช่ไหมครับ
เอาจริงดิ